สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรวิวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง อยู่ดีๆก็ได้สามีเป็นราชามังกร เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดมาในสำนักพรตหญิงอันยิ่งใหญ่ ผู้สืบทอดตำแหน่งเทพธิดา เจ้าสำนักล้วนเป็นสาวสวยสถานแผ่นดิน แต่ดันมีเพียงเขานี่แหละที่เกิดมาเป็นผู้ชาย และในขณะที่เกิดภัยแล้ง ชาวบ้านเดือดร้อนแสนสาหัส เขาก็ถูกจับตัวมาเป็นเจ้าสาวให้แก่ราชามังกร ทว่าเห็นหน้ากันครั้งแรก เจ้าราชามังกรนั่นก็ยี้ใส่เขาซะแล้ว เรื่องราวเจ้าสาวจำเป็นของราชามังกรจะดำเนินยังไงต่อไปต้องติดตามต่อในเรื่องค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้ง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตตอนใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 4 รับข้าเป็นภรรยา โม่หลางทวนคำแล้วขืนตัว ออกจากอ้อมกอดของราชามังกร ก็ท่านไม่ชอบที่ข้าเป็นบุรุษไม่ใช่หรอ เวลานั้นส่วนเวลานั้น แต่เวลาเนี้ยข้าเปลี่ยนใจละ ราชามังกรกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ข้าว่าเจ้าก็ไม่เลวเลย หลางเอ๋อ คำว่าเอ๋อต่อท้ายชื่อในที่นี้เป็นการเรียกภรรยาด้วยความรัก ความเอ็นดู ทำเอาโม่หลางทำตัวแทบจะไม่ถูก มือไม้ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหนดี ดวงหน้าซีดเซียวเริ่มซับสีชมพู ท่านไม่ต้องฝืนใจก็ได้ ข้าไม่ได้ฝืนใจ ข้าเต็มใจ ราชามังกรกล่าวหนักแน่น นับแต่นี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าหลางเอ๋อ หลางเอ๋อฟูเหรินภรรยาของข้า ข้าไม่เรียกท่านว่าฟูจิ้นสามีนะ ข้ากระดากปากอะโม่หลางส่ายหน้า เรียกหลงหวาง ราชามังกรแล้วกัน ราชามังกรกล่าวอย่างอารมณ์ดี พอดีสาวใช้ในหอชุนวานำสำรับอาหารมาส่ง ราชามังกรจึงดูแลให้โม่หลางกินอาหารอ่อนๆก่อน เพราะรู้ว่ากระเพาะของเขายังระบมอยู่ ที่ตำหนักธิดาเทพผู้ที่มาเปิดประตูต้อนรับยังคงเป็นศิษย์พี่คนเดิมที่เคยไล่โม่หลางไป พอนางเปิดประตูราชามังกรก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง จะแจงยัดตั๋วเงิน100ตำลึงใส่มือของนาง นี่เงินทำบุญ100ตำลึง ราชามังกรกล่าว ได้ยินว่าเมื่อวันก่อนฟูเหรินของข้ามาขอเยี่ยมผู้อาวุโสที่เขานับถือ แต่เขาลืมนำเงินติดตัวมาด้วย จึงถูกเจ้าขับไล่ราวสุนัขสุกร เกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย ท่านผู้ใจบุญ นางเหงื่อตก เพราะเห็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาอย่างไม่ธรรมดา รูปร่างสูงใหญ่กำยำสง่างามตรงหน้าท่าทางดุร้ายเอาเรื่อง โม่หลางไม่อยากให้มีเรื่อง จึงใช้มือดึงแขนเสื้อราชามังกร หลงหวาง ช่างนางเหอะ ข้าเพียงแค่อยากพบท่านยายเท่านั้น ราชามังกรจึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะเอาเรื่อง รบกวนท่านไปเรียนผู้อาวุโสโมอิงว่าข้าหลงหวางกับฟูเหรินขอพบศิษย์ตำหนักธิดาเทพนางนั้น ค่อยมีทีท่าว่าโล่งใจนางค้อมศีรษะให้ เชิญท่านทั้งสองเข้ามานั่งพัก รับน้ำชาในห้องรับรองก่อน แล้วนางก็นำทั้งสองเข้าไปนั่งรออยู่ในห้องรับรองห้องหนึ่ง มีนักพรตหญิงวัยรุ่นนำน้ำชามาให้ แล้วจากไปด้วยกิริยาสุภาพ ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าจัดการนางสักหน่อย ที่นางทำกับเจ้า เจ้าไม่ขุ่นเคืองหรอ ราชามังกรถาม พลางยกน้ำชาขึ้นจิบ โม่หลางถอนหายใจยาว ท่านคิดว่าข้าสมควรโกรธเคืองนางเหรอ ในเมื่อคิดย้อนกลับไป10 กว่าปีที่ข้ามีกินมีใช้ ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงที่พวกนางหามาทั้งสิ้น และนั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีการหาเงินของพวกนาง เสียงเคาะบานประตูที่เปิดอยู่ขัดจังหวะการสนทนาดังขึ้นด้วยฝีมือของนักพรตหญิงรุ่นเยาว์โม่หลางหันไปมองที่ประตูก็เห็นท่านยายกำลังเดินเข้ามา ท่านยายที่ดูชราขึ้นกว่าหลายวันก่อนมาก ท่านยายโม่หลางร้องเรียกอย่างดีใจพร้อมกับโผเข้าไปหาแต่ท่านยายยื่นแส้ปัดในมือออกมาหยุดเขาเอาไว้ พลางกล่าวอย่างสำรวมว่าบุรุษสตรีห้ามชิดใกล้แม้เราสองคนจะต่างวัยกันมากก็ตาม โม่หลางกระพริบตาตอบท่านยายในใจว่าไม่เพียงบุรุษสตรีเท่านั้นท่านยายการเห็นโลกภายนอกมาเพียงไม่กี่วันทำให้ข้าได้รู้ว่า แม้แต่บุรุษกับบุรุษก็ห้ามชิดใกล้เช่นกันทว่าปากกลับกล่าวว่าขออภัยท่านผู้อาวุโส เห็นท่านแล้วทำให้ข้าคิดถึงท่านยายของข้า อ๋อ เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือ ท่านยายกล่าวแล้วเดินเข้ามานั่งในตำแหน่งเจ้าบ้าน นักพรตสาวสองนางที่ติดตามท่านยายมาก็เดินเข้ามายืนอยู่ข้างๆท่านยายและทั้งสามก็แข็งทื่อราวกับถูกแกะสลักจากท่อนไม้โม่หลางรู้สึกผิดสังเกตก็ถามว่า หลงหวางเกิดอะไรขึ้นกับพวกนางข้าสะกดพวกนางเอาไว้ราชามังกรตอบเจ้าอยากสนทนากับท่านยายที่จำเจ้าได้หรือไม่ล่ะอยากสิเช่นนั้นข้าจะคลายสะกดให้แก่ท่านยายของเจ้าคนเดียวและแก้คาถาที่ทำให้จำเจ้าไม่ได้แก่นางชั่วคราวพอราชามังกรกล่าวจบท่านยายก็รู้สึกตัว นี่เกิดอะไรขึ้น ท่านยายเอ่ยอย่างงุนงง แต่พอเห็นหลานชายก็ร้องเรียกทันทีว่าโม่หลาง หลานของยาย แล้วสองยายหลานก็โผล่เข้ากอดกันกลม ร้องไห้กระซิก โม่หลาง เจ้าไม่ใช่ถูกปีศาจหมึกยักษ์กินไปหรอกหรือ ท่านยายถาม พลางคลายอ้อมกอดจากหลานชาย เด็กหนุ่มก็คลายอ้อมแขนเช่นกัน ใช่ ท่านยาย แต่หลงหวางช่วยข้าเอาไว้ แล้วโม่หลางก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายฟัง พอฟังจบ ท่านยายก็จะรีบคุกเข่าให้ราชามังกร แต่ถูกราชามังกรใช้พลังห้ามเอาไว้ ท่านไม่ต้องคุกเข่าให้ข้า เพราะข้าเป็นหลานเขยของท่าน ท่านเทพเจ้า ท่านได้โปรดช่วยประชาชนชาวแคว้นตงโจด้วยเถิดเจ้าค่ะ ท่านยายวิงวอนขอร้อง โปรดประทานฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล ให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ ให้โรคระบาดหมดไป หยุดก่อนท่านยาย ราชามังกรเอ่ย เรื่องที่ท่านขอร้องอ่ะ ข้าจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ เช่นเรื่องฝนนั้น ข้าจะไปเจรจากับชิงหลง มังกรครามแห่งตงไห่ ทะเลตะวันออก ให้เขาส่งฝนมาให้ ส่วนเรื่องอื่นๆน่ะ ค่อยจัดการทีละเรื่อง ถ้ามีฝน โรคระบาดก็คงทุเลาเบาบางลงไปเอง และพืชผลก็สามารถเพาะปลูกได้ ท่านยายคิดประมวลผล ก่อนจะหันมามองหลานชายแล้วกล่าวกับราชามังกรว่า ท่านเทพเจ้า อาหลางหลานชายของข้าเป็นบุรุษจริงๆนะเจ้าคะ ข้ารู้ ท่านรู้ แล้วทำไมถึงรับเขาเป็นภรรยา ท่านยายเป็นงงในงง ที่พระราชวังของเจ้ามังกรครามแห่งตงไห่ มู่หลางยืนอยู่ด้านหลังราชามังกร เจ้ามังกรครามนั้นมีดวงตาโปนโต จมูกใหญ่ เส้นผมเป็นสีครามน้ำทะเล รูปร่างสูงใหญ่สวมใส่อย่างฮ่องเต้ เขาประสานมือน้อมคำนับราชามังกรอย่างนอบน้อม ท่านจินหลงตี้จิ้นมาเยือน ข้าให้การต้อนรับบกพร่องโปรดอภัยด้วย ราชามังกรยกมือประสานเป็นการรับคารวะ มิต้องมากพิธี ข้ามาอย่างกระทันหันรบกวนท่านแล้ว มิกล้า มิกล้า เจ้ามังกรตงไห่เปิดยิ้มกว้าง เชิญท่านจินหลงตี้จิ้น นั่งพักให้สบายก่อนเถอะ แล้วเดินนำไปยังห้องโถงโอ่อ่าตกแต่งงดงาม ตระการตาและแปลกตายิ่งนัก หากเทียบกับวังมังกรของราชามังกรแล้ว ที่นี่คึกคักกว่ามาก ที่วังราชามังกรเงียบสงบไม่มีผู้ใดอยู่ แต่ที่นี่มีสาวใช้และเด็กรับใช้หน้าตาดียืนเรียงแถวต้อนรับ และเดินกันขวักไขว่ พอเจ้าบ้านและผู้มาเยือนนั่งกันเรียบร้อย สาวใช้หน้าแชล่มก็มาส่งเครื่องดื่มให้ที่โต๊ะข้างเก้าอี้นั่งอย่างมีมารยาท แต่มู่หลางเห็นเป็นน้ำสีเขียวๆจึงไม่กล้ายกขึ้นดื่ม น้ำสาหร่ายดื่มได้ ราชามังกรเอ่ยขึ้น ราวกับอ่านใจเด็กหนุ่มได้ มู่หลางจึงลองดื่มดู รสชาติดีทีเดียว หวานๆเย็นๆ ชุ่มคอชื่นใจ ท่านจินหลงตี้จิ้น มิทราบว่าน้องชายคนนี้คือ เจ้ามังกรตงไห่เห็นราชามังกรให้ความสำคัญกับเด็กหนุ่มที่พามาด้วยมากก็เลยอดถามไม่ได้ ภรรยาข้าเอง ราชามังกรตอบเสียงเรียบๆ ดวงตาโปนโตของเจ้ามังกรตงไห่ยิ่งเบิกกว้างมากกว่าเก่า ภรรยา ใช่ ภรรยา เป็นครู่ใหญ่เจ้ามังกรตงไห่จึงรวบรวมสติที่กระเจิดกระเจิงให้สงบลงได้ เปลี่ยนเรื่องถามว่า ท่านจินหลงตี้จิ้นมาเยือนมิทราบมีธุระสำคัญอันใด ย่อมมี ราชามังกรตอบ ข้าอยากให้ท่านบันดาลให้ฝนตกต้อง ตามฤดูกาลที่แคว้นตงโจว ท่านจินหลงตี้จิ้น สีหน้าเจ้ามังกรตงไห่ลำบากใจสุดๆ เรื่องนี้ไม่ใช่ข้าจะกระทำตามอำเภอใจของตนเองที่ไม่ให้ฝนตกในตงโจว แต่เป็นมติสวรรค์ให้ตงโจวฝนแล้ง7 ปี นี่เพิ่งจะฝนแล้งเป็นปีที่3เท่านั้น ข้าจะทำเช่นไรดี ให้ฝนตกก็ขัดมติสวรรค์ ให้ฝนแล้งก็ขัดคำสั่งท่าน ซึ่งเป็นราชาแห่งมังกรทั้งมวล ข้าลำบากใจจริงๆ ท่านไม่ต้องลำบากใจ ราชามังกรกล่าว จงบันดาลให้ฝนตกแต่พอดี อย่าให้เกิดอุทกภัย ส่วนเรื่องมติสวรรค์ ข้าจะแจ้งขึ้นไปให้เทพราชาแห่งสวรรค์รู้ ว่าข้าเป็นผู้สั่งให้บันดาลฝนเอง เช่นนั้น ข้าขอน้อมรับบัญชา เจ้ามังกรตงไห่ประสานมือ ค้อมศีรษะรับคำสั่ง ทันใด เสียงเอะอะดังมาจากหน้าห้องโถงรับรองแห่งนั้น องค์หญิง เข้าไปไม่ได้เจ้าค่ะ ข้าจะเข้าไป เสียงหวานทว่าดื้อรั้นถกเถียง แล้วร่างอรชรในเครื่องแต่งกายงดงามร่างหนึ่ง ก็ฝ่าบรรดาสาวใช้ที่ไม่กล้าใช้กำลังจริงจังเข้ามา นางเป็นหญิงสาวสวยที่งดงามยิ่ง ทว่าสีหน้าเย่อหยิ่งจองหอง อันอัน เจ้าเข้ามาทำไม ช่างเสียมารยาทจริงเด็กคนนี้ เจ้ามังกรตงไห่กล่าวดุอย่างไม่จริงจังอะไรนัก ท่านปู่ นางทำแก้มป่อง ท่านจินหลงตี้จิ้นมาเยือน ทำไมไม่ให้คนไปตามข้า ข้าไม่ได้พบท่านจินหลงตี้จิ้นมานาน ข้าคิดถึงยิ่งนัก และนางก็หันมายิ้มหวานให้ราชามังกร ท่านจินหลงตี้จิ้นมาครั้งเนี้ย ท่านต้องพักอยู่นานๆ ให้อันอันได้ทำอาหารให้ท่านกิน อันอันทำอาหารได้ 5,000 อย่าง ถ้าท่านยังชิมไม่หมด อย่าได้รีบร้อนจากไปนะเจ้าคะ ราชามังกรยิ้มเล็กน้อยตอบ ข้าพาฟูเหรินมาเที่ยว จะอยู่นานแค่ไหนต้องขึ้นอยู่กับความพอใจของฟูเหรินของข้า ฟูเหริน อันอันมีสีหน้างวยงง เพราะนางกวาดสายตาไปทั่วทั้งห้องโถงรับรองแห่งนั้น ก็ไม่พบว่าผู้ใดน่าจะเป็นฟูเหรินของราชามังกร อยู่ที่ไหนอ่ะ ท่านล้อข้าเล่นหรือเจ้าคะ ข้าไม่ได้ล้อเล่น ราชามังกรกล่าวเสียงเรียบๆ พลางผายมือมาที่โม่หลางที่นั่งอยู่ข้างๆ คนนี้หลางเอ๋อ ฟูเหรินของข้า
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ